ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่คือน้ำใจของคนไทย นะครับในยามมีภาวะศึกสงครามอย่างนี้นะครับ พวกเราไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ ผมซึ้งใจฮะซึ้งใจครับนะครับ ใครมีอะไรก็ช่วยกันบริจาคไม่ใช่ว่ายางรถยนต์เก่าเขาจะทิ้งนะครับเขาขายได้นะครับเส้นหนึ่ง สองสามใบแดงสี่ใบแดงบางเส้นเป็น เจ็ดแปดใบแดงเลยนะครับแต่เขาเห็นว่า บ้านเมืองเราถูกรุกรานอย่างนี้ นะฮะ เขาก็เสียสละนะครับเสียสละ ก็มีบางคนออกมา บอกว่าตรงที่ท่านแม่ทัพภาคสองบอกว่าเขาลุกเข้ามา สองร้อยเมตรมันยังไม่ใช่ดินแดนไทยนะครับมันเป็นข้อตกลง ในพื้นที่ทับซ้อนคุณก็ต้องไม่บุกเข้ามานะครับเรายังไม่บุกเข้าไปเลยนะครับ นะฮะ แล้ว จากใจจริงนะ ที่ท่านผบ.เหล่าทัพบกเรืออากาศตำรวจผบ.สูงสุดประชุมกันเมื่อวานเนี่ยผมว่าต้องประสานงานกันเข้าไว้เลยนะครับ เครื่องบินรบเรา ทุกลำ ต้องเตรียมความพร้อมติด อาวุธขีปนาวุธอะไรให้หมดเลยนะครับ ติดให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นเนี่ยเพียง ภายในเวลาสิบนาทีเนี่ย บินไปเป็นฝูงบินเลยครับไม่ต้องโฉบไปลำสองลำครับ ไปเป็นฝูงบินเลยครับ พอปะทะกันปึ๊กปักปึ๊กปักนะครับเขาอาจจะ แสดงอิทธิฤทธิ์กดปืนใหญ่ใส่เราปล่อยจรวดหลายลำกล้องนะครับ ภายในห้านาทีไม่เกินสิบนาที ฝูงบินรบไปเลยครับบอมให้ราบเป็นหน้ากรองบอมให้ราบเป็นหน้ากรองเลยนะครับบอมให้ราบเป็นหน้ากรองเลย เซฟชีวิตของพี่น้องทหารและพลเมือง บริเวณแนวชายแดน นะครับ ไม่ต้องไปตามขั้นตอน มาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ มาตรการปะทะกันด้วยข้าวหลามเล็กกลประจำกายลูกแตกกว้าง ปืนคอปืนใหญ่จรวดนะครับ ถ้าเสียงดังปุ๊บทางโน้นส่งข่าวมา เชื่อมต่ออยู่แล้วจุดที่เขาตั้งเนี่ย ทางเราใช้ มาร์คพิกัดเข้าไว้หมดแล้วนะครับ เขาเคลื่อนย้ายไม่ทันครับสิบนาที กดเรียบไปเลยนะครับ และเขาจะหยุดเงียบ นะครับ จะหยุดเงียบเลยนะครับ หลังจากบอมไปทั้งฝูงบินนะครับพรึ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 บไปเนี่ยนะครับ จะหยุดเงียบ คราวนี้ก็จะร้องไห้ไปฟ้องจีน อีกสองวันต่อมาจีนก็จะนัดไทยกับ กัมพูชาคุยกัน ว่าให้เลิก ให้เลิกแล้วต่อกันนะ ให้ถอยหลังนะครับ นะครับให้ถอยหลังออกไปนะครับให้อยู่ในความสงบ น้องๆที่อยู่บริเวณแนวชายแดนไอยุทธการที่จะตีจะบุกไม่ต้องครับ เอาว่าเขาบุกเราเข้ามา มันปะทะกัน น้องรีบถอยเลยครับ รีบถอยออกบริเวณนั้นเลยครับที่รีบถอยไม่ใช่ว่าเราแพ้นะ ไม่ว่าเราเสียเปรียบนะครับ ถอยออกมาเพราะเป็นพื้นที่รัศมีของ ลูกแตกจากเครื่องบินรบ นะครับ และ เราก็เป็นมนุษย์ด้วยกันนะพี่น้อง เราไม่อยากให้พี่น้องทหารหรือประชาชนพลเรือนเนี่ย ต้องสูญเสีย แม้แต่ทหารเขมร เราก็ไม่อยากให้สูญเสีย นะครับ ท่านหาทางหนีออกจากพื้นที่เถอะครับ ท่านหาทางหนีออกจากพื้นที่เถอะครับ ผมรู้ว่าเขาบังคับให้ท่านมา ลุกลาน ให้ท่านมาตรึงกำลังแนวชายแดนท่านถอดเครื่องแบบหนีข้ามแดนมาเลยครับ มาทำงานประเทศไทยนี่ นะครับมาทำงานประเทศไทยนี่ ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ถ้าเข้าท่านเข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ย เขาจะ อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษนะ พี่น้องชาวเขมรก็มาทำงานในประเทศไทยหลายแสนคนแล้วนะครับหลายแสนคนแล้วท่านถอดเครื่องแบบขว้างทิ้งเลยนะครับ นะครับไม่ต้องเอาข้าวหลามติดมาด้วยนะครับ เข้ามาทำงานประเทศไทยส่งเงินกลับไปให้ครอบครัว ลูกเมีย พ่อแม่ที่อยู่ในประเทศเขมร ดีกว่า นะครับ มันรวยแต่ ชนชั้นนำชนชั้นปกครอง พวกนายพลเห็นออกคลิปลงสื่อโซเชียลบ้านโอ้โห ใหญ่กว่าวัดอีกใหญ่กว่าศาลาวัดอีกนะครับ กินดีอยู่ดีพวกท่านก็อดอดอยากอยาก เงินเดือนก็น้อย นะฮะ แล้วท่าน คิดว่า เวลาเกิด ปะทะกันจริงๆท่านคิดเลยว่าทหารไทย จะไปปะทะกับท่านด้วยข้าวหลามประจำกายอ่ะไม่ใช่ครับประเทศไทยมันมีเครื่องบินรบเยอะ นะครับมีเครื่องบินรบเยอะมันบินฟืดเข้าไปไอ้บังเกอร์คูเลตที่ท่านขุดเนี่ยมันก็หนีไม่รอดแล้ว นะฮะมันก็หนีไม่รอดแล้ว นะครับ ก็ลองคิดดูนะครับผมไม่ใช่มา ชักนำ หรือมาพูดให้ท่านเสียขวัญนะครับ แต่ถ้าไทยบุกเข้าไปยึดดินแดนเขมรสิ ผมรู้ว่าเลือดรักชาติของชาวกัมพูชาเนี่ย ตุยกันเป็นล้านคนล้านคนมันยังยอมเลย นะครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่เลย ไทยไม่ได้ไปลุกลานท่านเลย นะครับ แต่ผู้ใหญ่ เขาอยากจะได้ ความนิยมทางการเมือง นะ สมเด็จฮุนเซนท่านอยากได้ ความนิยมในตัวท่าน ก็สั่งท่านมา ลองคิดดูเถอะครับ นะครับ เมื่อเช้า ท่านรองภูมิธรรมก็บอกว่า คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วสรุปคร่าวๆว่าคุยกับทางเขมรไม่รู้เรื่องแล้ว เขาไม่เอาด้วยที่ไปเจรจานะฮะ ก็บอกให้ทหารเพิ่มกำลังได้แล้วพร้อมป้องกันอธิปไตยนะครับ ทหารเขาพร้อมอยู่ก่อนแล้วครับ พร้อมก่อนที่ท่านจะสั่งนะครับ รองนายกภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็พยายามทำหน้าที่ท่านนะผมก็เข้าใจ ผมก็เข้าใจท่านนะครับ ที่ท่าน เรียกเขมรมาประชุมที่ในค่ายทหารเนี่ย พวกเราก็ไม่ต้องไปด่านะครับว่า เสียฟอร์ม เสียฟอร์มไปคุยกับมันทำไม ไม่ไม่โดยส่วนตัวผมมองจากใจผมนะไม่เสียฟอร์มแล้วครับ เราโทรเรียกเขามานะครับ ให้มาประชุมในเขตประเทศไทยนะ แต่ถ้าเราถึงกับนั่งเครื่องบินไปลงประชุมกับเขาที่เมืองหลวงเขา ไอ้อย่างนี้เสียฟอร์ม นะครับ แต่นี่ เราเรียกเขามานะครับเรียกรัฐมนตรีกลาโหมเขมร เรียกผู้บัญชาการทหารบก ของเขมรมาคุยในประเทศไทยนะครับมาคุยในประเทศไทยนะครับผมก็มองว่า ท่านรองภูมิธรรมไม่เสียฟอร์มนะครับเรา ถ้าทำอะไรดีเราก็บอกว่าดีนะครับถือว่าท่านทำหน้าที่ท่านแล้วท่านก็พยายามจะเจรจานะครับ ท่านพยายามเจรจาอยู่ในกรอบจำกัดนะครับและเขมรนี่ เขานักเลงนะ ถ้าเกิด เราปิดด่าน ปึ้งปุ๊บนะ เขาอาจจะยึดกิจการของคนไทยที่ทำมาค้าขายในกัมพูชา หรือยึดทรัพย์ของ นักการเมือง ในกัมพูชาพวกนี้ก็ตาเหลือกสิ เอาเงินไปฝากเขาไว้เนี่ยฝากไว้ในประเทศไทยก็ไม่ได้เดี๋ยวปปงปปช ดี เอส ไอ จะไปตามยึดทรัพย์เวลามีเรื่องมีราวนะครับแล้วก็ เขาต้อง พยายามพูดง่ายๆต้องเลี้ยงเขมรเขาไว้ไว้เป็นประเทศที่เอาไว้หลบหนีคดี นะครับใครมีคดีอะไรก็หนีไปในเขมร ก็ถือว่าปลอดภัย นะครับ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับเพื่อเหลือเพื่อขาด แต่ผมว่ามันต้องมีมาตรการจริงๆครับการปิดด่านไม่ใช่ว่าปิดถาวรนะครับ ปิดให้เขารู้ว่า ท่านมา เกเรกับเราอย่างเงี้ย เราปิดด่าน เราปิดด่านก่อนนะครับปิดด่าน ปิดด่านผลกระทบเกิดขึ้นแล้วครับไม่ให้ส่งน้ำมันออกไปน้ำมันที่เขาจะใช้ขนส่ง ใช้ในประเทศเขาขาดแคลน นะครับ ทุกวันนี้มันก็ยังค้าน้ำมันเถื่อนกันอยู่ ค้าน้ำมันเถื่อนอยู่นะครับ รับน้ำมันบอกจะมาเข้าคลังที่ แถวพระประแดง แม่นวนไปขายเขมรโน่นนะครับ ทางตำรวจน้ำทางทหารเรือต้องไม่ให้น้ำมันเข้าทางทะเลไปที่เขมรแล้วครับ แล้วเราก็ปิดด่านเรา